จากคลิปที่แล้วครับที่เราพักค้างคืนกันที่จุดกางเต็นท์เนินนางพญานะครับ วันนี้เราและลุงประคองครับ ก็พากันเดินทางออกมาเข้าตัวอำเภอเมืองจันทบุรี ใช้เวลาไม่นานครับ ชั่วโมงเศษๆเราก็เดินทางมาถึงกันที่อำเภอเมืองจันทบุรี ระหว่างการเดินทางนะครับ ฝนตกทั้งทริปเลยนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว ลองติดตามรับชมคลิปของผมได้นะครับ เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะท่องเที่ยว เพื่อชาร์จแบตให้กับตัวเรา เพื่อที่เราจะกลับไปทำงานกันต่อในวันรุ่งขึ้น วันนี้ผมและลุงประคองจะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้าง ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับ
ขึ้นมาจากที่พักของเรานะครับว่าจะเป็นจุดชมวิวนะครับ ตอนนี้คนกำลังเริ่มเข้ามากันที่นี่ครับตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะครับวันหยุดยาว มีรถบัสด้วยครับ ห่างจากที่พักของเราเป็นวิวเดียวกันกับที่พักของเรานะครับ ห่างกันแค่ประมาณร้อยเมตรครับ ขึ้นเขามาแล้วก็จะเจอจุดชมวิวเลยครับ เป็นจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ครับจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ครับตรงนู้นนะครับเป็นที่เรากางเต็นท์นอนกันเมื่อคืนนะครับตรงนู้นนะฮะ ที่เป็น ริม มีต้นมะพร้าวมีต้นไม้ตรงนั้นนะครับคือเป็นที่เราจอด จอดนอนกันเมื่อคืนนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปกันที่ตัวเมืองจันทบุรีนะครับ
ครับ เราก็ได้มาถึงที่โบสถ์พระแม่มารีอาเป็นที่เรียบร้อยครับ เรามาจอดรถในโบสถ์พระแม่มารีอาเพื่อที่จะเดินเล่นกันที่ตลาดเก่านะครับ ชุมชนริมแม่น้ำจันทบูร ซึ่งเป็นชุมชนเก่าครับ มีอายุหลายร้อยปีนะครับ เช่นเดียวกันกับโบสถ์พระแม่มารีอาครับ ใครอยากทราบข้อมูลรายละเอียดลอง search หาใน Google ดูได้นะครับ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะฮะ ส่วนผมก็จะขอตัวไปเดินเล่นที่ตลาดกันก่อนนะครับ เดินเล่นมาสักพักครับ ก็รู้สึกคอแห้งครับ ก็เห็นร้านน้ำร้านหนึ่งเขาขายน้ำมะปิดครับ เห็นเพื่อนๆบอกว่าน้ำมะปิดนี่มันเป็นน้ำขึ้นชื่อของเมืองจันทร์นะครับ หากินได้ที่เมืองจันทร์ รสชาติก็จี๊ดจ๊าดดีครับ สดชื่น รื่นรมย์ ดื่มไปเดินไปก็ชุ่มชื่นดีครับ ครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านหมุดหมายหนึ่งครับที่เราตั้งใจจะมา เพราะว่าเราเคยมากันที่ตลาด ชุมชนริมน้ำจันทบูรมาแล้วรอบหนึ่งครับ นี้เป็นรอบที่สอง เพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาซื้อขนม เต้าหู้ทอดนี่ครับ รู้สึกอร่อยดีครับ กลับมาอีกครั้งเราก็เลยแวะเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่ง ทางร้านก็เปลี่ยนไปครับ ก็มีการเอาของเก่า ของสะสมนะครับ มาวางโชว์แล้วก็ขายนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ครับ มีป้ายราคาติด ของทุกๆชิ้นครับ เราอยากได้ชิ้นไหนก็ลองสอบถามกับทางเจ้าของร้านได้ครับ ซื้อได้ทุกชิ้นนะครับ ที่เห็นอยู่ในร้าน ของฝากนะครับ ครับนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อที่ตลาดชุมชนจันทบูรณ์นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเจอีทนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าวนะครับ แต่ที่เด็ดคืออ่าก๋วยเตี๋ยวสมุทรนะครับ แล้วก็ข้าวหน้าสมุทรนะครับ เครื่องจุกๆครับ มีทั้งกุ้งทั้งกั้งทั้งปูนะครับ ตัวใหญ่ชิ้นใหญ่ครับ บอกได้เลยครับเพื่อนๆที่มานี่ห้ามพลาดกันเลยนะครับสำหรับร้านนี้ครับ ร้านเจอีทครับ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อที่น้ำตกพลิ้วนะครับ เป็นรีสอร์ทที่เราจะไปพักข้างกันแรมกันคืนนี้ครับ ชื่อรีสอร์ทอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ที่ปีที่แล้วที่เรามาไอ้ปีก่อนนู้นที่เรามาแล้วก็สอทราย แต่ว่าที่ที่แรกที่
แต่ว่ามันจะสวยกว่า
ครับรีสอร์ทที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับ เป็นรีสอร์ทที่เราจะเข้าพักกันในค่ำคืนนี้นะครับ ชื่อรีสอร์ทรัตนบุรีน้ำตกพลิ้วนะครับ ช่วงเวลาที่เรามาทางรีสอร์ทยังไม่ให้สามารถเข้าไปเช็คอินได้นะครับ เราก็เลยขึ้นมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะครับ วันที่เรามานี่เป็นวัน เอ่อพ่อนะครับ เป็นวันพ่อใหม่เฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ทางอุทยานเขาก็เลยให้เราเข้าฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีครับ
นี่เรามาเที่ยวกันที่น้ำตกพลิ้วนะคะ
ฝนตก ปล่อยๆอากาศเย็นดีครับ
แต่เขาจอดไม่ได้
ร่มรื่น
มันต้องเป็นเต็นท์ ลงไปดิ
หลังจากที่เราเดินเล่นที่น้ำตกพลิ้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะลงมาเช็คอินที่รัตนบุรีน้ำตกพลิ้วนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศข้างหน้ารีสอร์ทนะครับ เราก็กำลังเดินเข้าไปที่จะไปเช็คอินเข้าที่พักนะครับ บรรยากาศภายในรีสอร์ทดีมากๆเลยครับ อากาศดี วิวดี สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ได้ยินเสียงน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำไหลผ่าน เสียงแมลง ฝนตกลำไร บอกได้เลยคำเดียวว่าฟินสุดๆครับ จุดหมายปลายทางต่อไปของเรา เราจะเดินทางไปกันที่แกรนด์แคนยอนจันทบุรี ใช้เวลาไม่นานครับ เดินทางเพียงสิบนาที หลังจากที่เราจับแมทไป อย่าไปรอช้าครับ ออกเดินทางได้
ครับเราก็มากันที่แกรนด์แคนยอนนะครับ จันทบุรี ทางเดินก็จะแบบอันนี้หน่อย วิบากวิบากหน่อยครับสวยนะ น้ำสวยนะ แต่ทางเข้าค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ
สถานที่ต่อไปเรากำลังเดินทางกันไปต่อที่หาดแหลมสิงห์ ใช้เวลาเดินทางเพียง สามสิบ นาที เราก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเรา เราก็มาถึงหาดแหลมสิงห์กันเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็จะเห็นมีร้านค้าเป็นร้านค้าของคนพื้นที่ อาหารอร่อยครับ ราคาไม่แพง หรือว่าใครอยากจะนำอาหารมาทำกินเอง หรือว่าห่อมาจากที่บ้าน ที่นี่ก็สามารถนำมาได้ครับ มีโต๊ะเก้าอี้บริการฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย ส่วนตัวผมก็หลังจากที่ซื้ออาหารมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็จะมานั่งทานกันที่หลังรถลุงประคอง
อาจจะตกแล้วอะ ถ้าอย่างเงี้ย
หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารเสร็จ ฝนก็ได้ตกลงมา โชคดีครับที่เราได้เก็บอุปกรณ์ไว้ได้ทัน เราก็จะเดินทางกลับไปกันต่อที่รีสอร์ทนะครับ เพื่อที่เราจะเตรียมตัวรับประทานอาหารในช่วงเย็น เป็นอาหารบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่ทางรีสอร์ทได้จัดเตรียมไว้ให้เรานะครับ มาแล้วครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องพักผ่อนแล้วนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเดินทางต่อไปในวันพรุ่งนี้ ลาทุกท่านไปด้วยภาพบรรยากาศที่รีสอร์ทรัตนบุรี พบกันใหม่ในคลิปต่อไป จะไปที่ไหน ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับช่องลุงประคองcampervan กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ